สวัสดีครับคุณครูที่เคารพครับอาฟานเจและเล็กที่ซีนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านสระเอ ทออาเอทอฐานสระอะทออะทะ
ทอ ลอ
โลอาลา
ลอ
โล
เอ
สระเอโลเอเล ทะเล
อ่าวอ
วออาวา
วอเอ
วเอเว โลอาลาเวลา
อ่า
ขออาคา
ขออา
ขออาขา
กอ
กอเอเก
ขา
ขาเก
อืม ซอเอ
โลเอเซมออามาเซมา
มอ อืมตอ
ตออาตา
ขอ
คอเอเค
ขอเอเข
ขอเอเขตาเข
อืมกอ
กอเอเก
รอ
โลเอเลเกเล
อ่าลอ
ลออะละ
สระอะไรเนี่ย
ลออิลิ
สระอีอ่ากอ
กอเอเกลิเก
อืม
โอเอเว
ทอ
ทอ
สระอี
ทออีทีวีเก
เว เว
เวเก
เวที
เวที โฟอาฟออีฟี
พออี พออีผี
พออีพี
มอ
มัวอามาผีมา
พออาหา
ขออาหา
หอเอ
หอเอเหหาเห
ฮา ฮาเฮ
อาเฮ
ทอเอ
ทอเอเซ
ยอ
ยออายา
เท
เทยา สวัสดีครับ